สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูอาหารง่ายๆกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะชวนมาทำเป็นลาบไข่นกกระทาค่ะ ไข่นกกระทาเนี่ยทำอะไรก็อร่อยนะเพื่อนๆกินเปล่าๆก็อร่อย เอาไปทำเป็นไข่ลูกเขยหรือว่าเอาไปทำเป็นไข่ครกก็อร่อยนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่เรากินแล้วเรารู้สึกชอบมากๆเลยก็คือการที่เอาไข่นกกระทาไปทำลาบมันมีรสชาติที่แบบว่าเข้มข้นจัดจ้านแล้วก็มีความหอมของผักต่างๆ แล้วก็เรารู้สึกว่ามันกินแล้วสบายท้องมากกว่าการกินเนื้อสัตว์นะคะ ก็เลยอยากจะเอามาแบ่งปันเพื่อนๆนะ เผื่อใครมีไข่นกกระทาอยู่ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรลองเอามาทำลาบดูน่าจะติดใจกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกัน วัตถุดิบเนี่ยจริงๆในการทำลาบมันก็แล้วแต่บ้านเนาะว่าจะใส่อะไรบ้างนะคะ ของเราก็จะมีไข่นกกระทาใบสะระแหน่ มีหอมแดงนะคะ เราใช้เป็นหอมแขกนะ แล้วก็มีน้ำปลา พริกป่น ข้าวคั่วน้ำมะนาว แล้วก็มีน้ำตาลนะคะ มันอยู่ที่เราปรุงรสชาติด้วยเนาะว่าอยากใส่อะไรไม่อยากใส่อะไรนะคะ ก็ตามสะดวกใครจะใส่ผักชีใบเลื่อยด้วยก็ได้นะ อย่างที่บอกว่ามันกำหนดให้กันไม่ได้ ก็อัตราส่วนก็ไม่มี เพราะว่าแล้วแต่รสชาติที่เราชอบเช่นกันนะคะ วัตถุดิบของเราก็มีประมาณนี้แหละเพื่อนๆ เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มจากหั่นเครื่องกันก่อน เครื่องที่เราจะหั่นวันนี้ก็จะมีแค่หอมแดงนะคะ ที่ต้องหั่นนะ เพราะว่าอย่างอื่นเราก็หั่นมาหมดแล้วพวกมะนาวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หอมแดงเราก็จะหั่นเป็นแว่นๆนะคะ หั่นผักหั่นเครื่องแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาปรุงตัวน้ำลาบของเรากันนะคะ เราก็จะใส่เป็นน้ำตาลทรายนะคะนิดหน่อย จริงๆใช้น้ำตาลมะพร้าวก็ได้เนาะ หรือว่าบางคนทำลาบจริงๆเขาไม่ค่อยใส่น้ำตาลกัน แต่เราใส่นิดนึงนะคะ ตัดรสชาติ พริกป่นนะคะ แล้วก็น้ำปลาค่ะ แล้วก็น้ำมะนาวนะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็คนให้ส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยละลายดีนะ เราก็ปรุงจนได้รสชาติที่เรารู้สึกว่ามันถูกจริตถูกใจเราแล้วนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะใส่ไข่นกกระทาลงไปเลย อันนี้ก็คือต้มธรรมดาเลยนะเพื่อนๆต้มให้มันสุกเนาะ แล้วก็ตามด้วยหอมนะคะที่เราหั่นเอาไว้ลงไป เราชอบกินหอมแดงก็เลยจะใส่ให้มันเยอะหน่อยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็คลุกเคล้าให้ ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันนะ ให้หอมแดงเนี่ยมันแตกๆออกเป็นเส้นๆนะคะ พอเราคลุกเคล้าจนเข้ากันนะคะ สุดท้ายเราก็จะใส่ข้าวคั่วเพื่อนๆ แล้วก็ใบสะระแหน่ลงไปนะคะ แล้วก็ คลุกอีกรอบหนึ่ง ทีนี้ก็จะดูมีความเป็นลาบมากขึ้นแล้วนะคะ เคล้าจนส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีนะคะ เราก็ชิมรสชาติอีกครั้งหนึ่งว่าถูกใจหรือเปล่า ถ้าถูกใจแล้วเนี่ยนะ เพื่อนๆเราก็สามารถเอาเขาไปจัดเสิร์ฟกันได้เลยค่ะ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของลาบไข่นกกระทาของเราในวันนี้นะคะ เพื่อนๆเป็นเมนูที่ทำง่ายกินง่ายแล้วก็สบายท้องมากๆเลย ด้วยความที่เขาไม่มีเนื้อสัตว์นะคะ แต่ว่าตัวไข่นกกระทาเนี่ยคอเลสเตอรอลค่อนข้างสูงนะคะ เพราะฉะนั้น ก็ กินแต่พอหายอยากกินแต่พอดีกินแต่พออิ่มนะคะ อย่ากินให้มันมากเกินไปนะ ก็เป็นเมนูง่ายๆที่อยากให้เพื่อนๆลองเอาไปทำดู ใครอยากกินลาบแต่ไม่อยากกินเนื้อสัตว์ รับรองว่าถ้าเพื่อนๆได้เจอเมนูนี้น่าจะต้องติดใจกันอย่างแน่นอนเลยค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะคะ แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้ที่เราเอามาฝากกันค่ะ ถ้าหากว่าชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิป ซึ่งเราจะลงคลิปวันเว้นวันนะคะ หลัง1ทุ่มเป็นต้นไปก็ฝากเพื่อนๆคอยติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจด้วย แล้วก็ถ้าเพื่อนๆมีอะไรที่อยากจะติชมหรือว่าแนะนำสามารถคอมเมนต์บอกเราได้เลยนะคะ เราจะได้เก็บเอาทุกคำติคำแนะนำไปปรับปรุงแล้วก็พัฒนาต่อไปค่ะสำหรับวันนี้นะคะสวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้ว พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ